ปี ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร Fisherman Friends Mix Berry เข้มจากอังกฤษ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้ประจำคืนวันพุธที่ สิบเก้า มกราคมนะครับเป็นข่าวสำคัญของคนไทยครับเมื่อกระทรวงสาธารณสุขเตรียมที่จะปรับลดระดับการเตือนภัยโควิดจากระดับ สี่ เป็นระดับ สาม พร้อมกับจะชงให้สบคผ่อนคลายมาตรการทั้งปรับโซนสีพื้นที่กันใหม่แล้วก็กลับมาใช้มาตรการ Test and Go รับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับ แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่ที่มีนายกเป็นประธานจะพิจารณาการหลายประเด็นเช่นการประกาศพื้นที่สีการผ่อนคลายกิจการกิจกรรมบางพื้นที่สถานบันเทิงรวมถึงการเข้ามาในราชอาณาจักรด้วย Test and Go ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศลดระดับการเตือนภัยจากระดับ สี่ เหลือระดับ สาม เพื่อให้สอดคล้องกับสบคชุดใหญ่ที่จะประกาศปรับโซนสีแต่ละจังหวัดกันใหม่ ด้านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเชื่อว่าโควิด สิบเก้า จะไม่รุนแรงไปมากกว่านี้เนื่องจากช่วงที่มีการระบาดสูงสุดเป็นช่วงปีใหม่ส่วนจะลดต่ำสุดเมื่อไหร่ยังไม่แน่ชัดเพราะว่ามีปัจจัยอื่นด้วย ขณะที่ภาพรวมวันนี้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายหายป่วยเพิ่ม เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ รายเสียชีวิตเพิ่ม สิบสอง รายเสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด รายครับ เป็นดราม่านะครับเจ้าของฟาร์มหมูที่จังหวัดระยองได้ออกมาขอโทษแล้วที่ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนบอกว่าหมูโลละหกสิบบาทขายไม่ออกแต่จริงๆแล้วทำสัญญาไว้กับบริษัทแห่งหนึ่งครับ ปศุสัตว์จังหวัดและพาณิชย์จังหวัดระยองลงพื้นที่พบเจ้าของฟาร์มหมูที่เป็นข่าวเพื่อติดตามข้อเท็จจริงและทำความเข้าใจกรณีออกมาให้ข่าวว่ายังมีหมูกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวที่ไม่ได้ขายแม้จะมีราคาหน้าฟาร์มกิโลกรัมละหกสิบบาทเจ้าของฟาร์มหมูยอมรับว่าเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเพราะตัวเองรู้สึกวิตกกังวลที่หมูในฟาร์มยังขายไม่ได้บริษัทที่เป็นคู่สัญญายังไม่มาจับจึงเกรงว่าหากหมูในตลาดแพงมากคนจะไม่ซื้อหมูจะทำให้หมูในฟาร์มขายไม่ได้ ด้านปศุสัตว์จังหวัดระยองยืนยันว่าหมูในระยองไม่มีโรค เอ เอส เอฟ และไม่มีการกักตุนหมูแต่อย่างใดครับ เป็นอีกข่าวสำคัญวันนี้เมื่ออดีตผู้กำกับโจ้ขอให้ศาลเห็นใจอ้างว่าที่ทำไปไม่ได้มีเจตนาฆ่าคลิปที่เห็นมีการตัดต่อพร้อมกับบอกว่าใช้ถุงดำคลุมจริงๆแต่ไม่ได้รัดแน่นครับ อดีตผู้กำกับโจ้แถลงต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยอมรับว่าใช้ถุงดำหลายใบกับผู้ต้องหาจริงแต่ไม่ได้รัดให้แน่นจนขนาดขาดอากาศหายใจไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพียงแต่ทำให้กลัวเท่านั้น และขอให้ศาลช่วยตรวจสอบคลิปที่ส่งไปในครั้งแรกเนื่องจากมีการตัดต่อคลิปโดยอดีตผู้กำกับโจ้อ้างว่ามีเหตุการณ์ช่วงที่พยายามช่วยชีวิตถูกตัดหายไป ส่วนจำเลยที่เหลือให้การรับและปฏิเสธข้อหาแตกต่างกันไปอ้างว่าทำไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ขณะที่วันนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตยื่นคำร้องต่อศาลให้จำเลยเยียวยา หนึ่งล้านห้าแสนบาท สำหรับคดีนี้ศาลกำหนดสืบพยาน ยี่สิบสาม ปากรวม เจ็ด นัดโดยพยานปากแรกจะขึ้นเบิกความ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ แต่ข่าวนี้วอนผู้ใจบุญเห็นใจด้วยนะครับหลังมีหนูน้อยสองคนกับครอบครัวอาศัยอยู่ในโรงบ่มใบยาสูบที่มีสภาพทรุดโทรมแบบนี้ครับ เด็กทั้งสองคนและครอบครัวอาศัยอยู่รวมกันในบ้านเก่าสภาพทรุดโทรมโดยอาศัยโรงบ่มใบยาสูบทำเป็นที่นอนและห้องครัวอยู่กันสี่ชีวิตมานานแปดปีแล้วนะครับทุกวันนี้อดบ้างอิ่มบ้างเพราะครอบครัวต้องเช่าที่ทำไร่ยาสูบพอได้เงินมาก็ไปใช้หนี้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่าที่ดินจนแทบไม่เหลือเงิน หนูน้อยทั้งสองคนตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง และป สอง ชีวิตค่อนข้างลำบากมาก ท่านใดที่ต้องการให้ความช่วยเหลือสามารถส่งข้าวของไปได้นะครับที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่ หก ตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยหรือว่าโทรไปที่เบอร์ตามหน้าจอนี้ครับ แต่คราวนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าหาทำกับการเอาสายไฟพ่วงจากบ้านลากผ่านรถขนฟางสุดท้ายไฟช็อตเผาวอดเหลือแต่ซากครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพบรถกระบะสีขาวบรรทุกกองฟางถูกไฟไหม้วอดทั้งคันนะครับเจ้าของรถเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้เอารถไปขึ้นฟางอัดแท่งจำนวนสองร้อยห้าสิบก้อนมาจากอำเภอม่วงสามสิบจะไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็แวะกลับมาทานข้าวที่บ้านแต่ระหว่างที่เอารถเข้าจอดกองฟางนั้นมันซ้อนกันสูงกว่าสี่เมตรไปติดกับสายไฟที่ต่อพ่วงจากบ้านมาบริเวณโรงเก็บฟางก็เลยเอาไม้ไปดันสายไฟให้ขึ้นไปวางไว้บนกองฟางเพื่อจะขยับรถถอยเข้าจอดจากนั้นก็ไปกินข้าวผ่านไปครู่เดียวเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจึงทำให้เกิดไฟไหม้แบบนี้ครับ เครือข่ายประมงพื้นบ้านเจ้าหน้าที่และนักวิชาการลงพื้นที่ไปสำรวจอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมหลังพบว่าหญ้าทะเลตายเป็นวงกว้างกลัวว่าจะกระทบกับอาหารของพยูนครับ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบแหล่งหญ้าทะเลในบริเวณอ่าวหยงหลำเกาะมุกภายในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเจ้าหน้าที่พบว่าแนวหญ้าทะเลมีตะกอนดินปกคลุมเป็นปริมาณมากมีตะกอนดินเลนถูกแทนที่ด้วยตะกอนทรายดินมีกลิ่นเหม็นคล้ายไข่เน่าเกาะอยู่ตามกอและใบทำให้หญ้าทะเล ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศเสียหายและส่งผลต่อพยูน เจ้าหน้าที่บอกว่าแถวนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับพยูนจึงต้องเก็บตัวอย่างดินและหญ้าไปตรวจวิเคราะห์เพื่อหาทางเร่งฟื้นฟูกันต่อไปครับ เป็นเหตุสลดนะครับเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพักคนชราในสเปนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้ารายครับ หน่วยฉุกเฉินระบุว่าเหตุไฟไหม้ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนล่วงเข้าเช้าของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นในเมืองวาเลนเซียของสเปนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงสามารถควบคุมเพลิงได้ คนที่อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชรามีประมาณเจ็ดสิบคนนะครับอพยพหนีไฟไปยังบ้านพักคนชราที่อยู่ใกล้เคียงแล้วขณะที่สิบเอ็ดรายถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเนื่องจากสูดควันไฟเข้าไป เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยห้ารายตอนนี้กำลังสืบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ครับ ยังเป็นเรื่องไฟไหม้นะครับแต่เป็นไฟป่าในเมืองบาสครอปรัฐเท็กซัสของสหรัฐครับทำให้ประชาชนในพื้นที่ประมาณสองร้อยห้าสิบครัวเรือนต้องรีบอพยพหนีไฟป่าล่าสุดยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ว่ามีรายงานว่าในพื้นที่มีลมแรงนะครับทำให้เพลิงยิ่งโหมลุกไหม้พื้นที่ป่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ถูกเผาไปแล้วตอนนี้ควบคุมเพลิงได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ส่วนคนที่ควันออกหูเลยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นคุณน้ำรพีภัทรแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณครับ
ทีพอตอร่อยลุ้นมันรางวัลถูกใจปีสอง ปีสอง ทีพอตอร่อยลุ้นมันรางวัลสองต่อ แค่อยากได้ก็ส่งรหัสมาเลยที่ไลน์ทีพอต Happy Reward ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้รีบส่งเลย
เอสโซซินจี้สุพรีมพลัสเต็มถัง
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันในวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ค่ะ ข่าวบันเทิงข่าวแรกของเรานะคะ บอกเลยว่าทำเอานักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างน้ำรพีภัทรเนี่ยควันออกหูเลยทีเดียวนะคะ เมื่อมีชาวเน็ตค่ะ inbox มาขอยืมเงิน งานนี้เจ้าตัวฟาดกลับเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่สนับสนุนวิธีแบบนี้ค่ะ โดยล่าสุดนะคะนักแสดงหนุ่มน้ำรพีภัทรถึงกับทนไม่ไหวค่ะ ต้องออกมาโพสต์ระบายความรู้สึก หลังถูกคนเนี่ย inbox มาขอยืมเงินนะคะ ผ่านทาง Facebook ว่าทุกครั้งที่โพสต์ให้กำลังใจ คือให้กำลังใจให้สู้ต่อไปจริงๆ ไม่ใช่ให้มา inbox ขอเงินกันปะโท ถ้าคุณไม่สู้อย่าอ้างว่าสู้ไม่ไหว คนที่สู้จะไม่มีข้ออ้างใดๆ ซึ่งไม่ช่วยไม่ได้แปลว่าใจดำแต่ว่าไม่อยากสนับสนุนวิธีแบมือขอแบบนี้ เข้าใจจุดยืนด้วยนะครับ พร้อมทิ้งท้ายอีกด้วยนะคะว่ารับแจกจนเคยตัวค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะก็เรียกว่า happy สุดๆเลยค่ะสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอย่างเชนแล้วก็แพรนะคะ ที่ล่าสุดก็ควงกันไปลองชุดแต่งงาน ใส่ออกมาจะสวยสง่าดูดีขนาดไหนลองไปดูกันค่ะ ดูเหมือนว่าวันแต่งงานคงอีกไม่นานเกินรอแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่นักแสดงหนุ่มเชนณัฐวัฒน์ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวแพรพิไลลำพาแต่งงาน เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ออกมาบอกว่าได้ฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยนะคะ ล่าสุดว่าที่เจ้าบ่าวเชนณัฐวัฒน์ก็ได้โพสต์อัปเดตความคืบหน้าลงใน ไอ จี Story ค่ะ เป็นภาพที่สาวแพรพิไลลำพากำลังลองชุดแต่งงานอยู่ในสตูดิโอนะคะ ซึ่งก็เป็นชุดไทยที่ใส่ออกมาแล้วสวยงามมากๆ จนหนุ่มเชนเนี่ยถึงกับแซวบอกว่าให้คนสวยหันมาหน่อย นี่ขนาดยังไม่แต่งหน้าทำผม ยังเห็นเลยนะคะว่าสวยมากๆ ไม่อยากจะคิดถึงวันจริงค่ะว่าจะสวยสักแค่ไหน รอชมกันได้เลยค่ะ มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มตรงๆนะคะ ที่ได้โพสต์เปิดใจอวยพรวันเกิดให้กับสมรักคำสิงห์คุณพ่อของหวานใจอย่างเบสรักวนีค่ะ งานนี้เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าขอบคุณที่ให้โอกาสเรียกว่าพ่อค่ะ ดูเหมือนว่าความรักของพระเอกหนุ่มตรงๆกับหวานใจอย่างสาวเบส จะไปได้สวยเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่ก็มักจะโชว์หวาน ผ่านสื่อให้เห็นอยู่เสมอเลย แถมทางฝั่งของตรงๆเนี่ยก็เข้ากับครอบครัวของฝ่ายหญิงได้ดีสุดๆล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆลุ้นกันเลยนะคะว่าอีกไม่นานทั้งคู่อาจจะมีข่าวดีหรือเปล่า ดูได้จากที่หนุ่มตรงๆ โพสต์ผ่าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ ก็เป็นภาพนี้เลยค่ะกำลังกอดกับคุณสมรักอยู่ คุณพ่อของฝ่ายหญิงเนื่องในวันเกิดนั่นเอง พร้อมเขียนข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็ขอให้พ่อเป็นพ่อที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณที่ให้โอกาสคนอย่างผม ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวคำสิง ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันผมยังจำได้ ผมยังเรียกพ่อว่าพี่สมรักอยู่เลย เวลาผ่านไปผมก็ยังไม่กล้าเรียกว่าพ่อสักที จนพ่อบอกว่าอย่าเรียกพี่ให้เรียกว่าพ่อนะคะ ขอบคุณนะครับที่เอ็นดูผม แล้วก็คอยนึกถึงผมเสมอ และน่ารักกับผมเหมือนผมเป็นลูกชายแท้ๆคนหนึ่ง อยากให้พ่อรู้เอาไว้ไม่ว่าวันข้างหน้าพ่อจะเจอกับอะไร หรือว่าคนในครอบครัวคำสิงจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม ผู้ชายคนนี้ก็จะอยู่ข้างๆพ่อ จะอยู่ข้างๆครอบครัวคำสิง และเราจะผ่านมันไปด้วยกัน บอกเลยว่าเห็นความรักลงตัว แถมคุณพ่อฝ่ายหญิงไฟเขียวขนาดนี้ แฟนๆก็ลุ้นแหละค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่า ข่าวนี้ข้ามไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะ กับข่าวดีของไอดอลหนุ่มชื่อดังอย่างเฉินสมาชิกวง เอ็กโซ ค่ะ ที่ภรรยาได้คลอดลูกคนที่สองแล้วค่ะ ขึ้นแทนเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วนะคะสำหรับนักร้องไอดอลหนุ่มชื่อดังเฉินสมาชิกวง เอ็กโซ ค่ะ หลังจากที่ช่วงเช้าวันนี้ภรรยาคนสวยได้คลอดลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านต้นสังกัดอย่าง เอส เอ็ม Entertainment ก็ได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าภรรยาของเฉินเพิ่งจะคลอดลูกคนที่สองโดยแฟนๆก็ต่างร่วมแสดงความยินดีนะคะ ส่วนทางด้านเฉิน เอ็กโซ เนี่ยได้เข้ากรมรับใช้ชาติเมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ ค่ะ และในเดือนเมษายนนี้เตรียมที่จะปลดประจำการแล้วด้วยนะคะ เราก็คงจะได้เห็นภาพความอบอุ่นของครอบครัวออกมาให้ได้ชมเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับคุณทิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามทุกข่าวสารและความบันเทิงนะครับรบกวนคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาพัชรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ